จุดเด่นของแบรนด์แม่นภานะคะ ตัวสินค้ามีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ จุดเด่นของแม่นภาเนี่ยนะคะ ก็จะมีตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสามตัวค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นกล้วยเบรกแตกนะคะ จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันจะกรอบแล้วก็บางแล้วก็ไม่เหม็นหืน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ ทำเนี่ยก็คือจะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆค่ะ แล้วก็ไม่มีผงชูรสค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะจะเป็นทองม้วนหมูหยองค่ะ อันนี้เนี่ยคือเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ก็คุณค่าอาหารครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูหยองหรือว่าตัวเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือไม่มีผงชูรสเหมือนกันค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในตัวที่สามนะคะ ไม่ได้เอามา ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นข้าวต้มมัดค่ะ รสชาติเนี่ยยังดีเหมือนเดิมหอมหวานตามตำรับไทยแท้ค่ะ แต่คุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยคือมันสามารถที่จะเก็บรักษาได้หนึ่งปีในอุณหภูมิปกติค่ะ ถ้าอยากจะทานก็แค่อุ่นน้ำร้อนหรือว่าไมโครเวฟแค่สิบวิค่ะ
ไม่ทราบว่ามีแผนเกี่ยวกับการขยายตลาดไป ASEAN ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยเราส่งออกไปที่พม่าแล้วค่ะ
แล้วประเทศอื่นล่ะคะ มีมีมีแนวโน้มว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะแล้วก็กำลังขยายไปสู่ตลาดตลาด เอ อี ซี ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่ากัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มเริ่มแล้วอะค่ะ